สวัสดีครับ
สวัสดี
วันนี้จะมาเปิดการ์ด Pokémon
วันนี้ผมจะมาเปิดการ์ดโปเกมอน
หมอกสีชาด
ของสีชา
ใครก่อนมา
เอามาให้
ลอง
ของเรา
กล้องดู เอามาให้กล้องดูก่อน
นี่ครับ
โอเค ออกไปกล้อง
โอ้ลองจัดตรงนั้น เออจัดได้
เอาจะไปเข้า
เอเอฟมา
เอ้ยลองฉีกเลย อุ้ย เกี่ยวไหมเกี่ยวไหมเกี่ยวไหม
ให้คนดูดิ
ตัวแรกฮีโกะฟารุ
เองก็เปิดต่อหน้ากล้องเลย เปิดให้เห็นพลิกด้าน
ปกติเขาต้องเปิดแบบนี้ตังเนี่ย
ใช่แต่เองวันนี้ไง
อะไร
เองก็ต้องพลิกไปให้คนดูดูสิ
นี่เกลือ ชุบ
โอเค
ไฟโหครับมา
ลาเพชร
ไม่เป็นไรหรอกตัดแล้ว
โอ้ยเพชรมันอันนี้เนี่ยมันงอเลยเห็นไหม
หันหน้ามา
ของเพชรมันงอ
ตัวเลขฟอลาเบเบ
ไม่ต้องอ่านชื่อก็ได้เปิดให้ดู
เปิดให้ดู
นี่ตัวที่สอง สาม
เปิดดีๆ
สี่ เนี่ย
ก็เพชรทำการ์ดงอ
แล้วก็เป็นตัวนี้ครับตัวนี้
โอเค ต่อไป
ก็เพชรทำการ์ดงอ
อ้าวคุณป่วยฟองเหรอ เฮ้ย
ก็เพชรทำการ์ดงอห่วย
งอตรงนี้
แกะไม่สองสอง
มา
แล้วคุณก็เอาผมขบลงเหรอ โอแข่งกันไหม
ไม่
ตอนเสร็จเรามาแข่งกันไหม
ตัวแรกนี่ครับ พี่ตังทำไมโหจัง ไปก่อนเลย
อะไร
เดี๋ยวได้
เออแกะเสร็จก่อน
นี่ครับเราได้ของโหดมาเฉยๆ นี่ครับเราได้มัคคาโกะ EX นะครับ SR นะครับ
หลังกล้องเปิดนะคะหลังกล้องเปิด ของเขาแกะทีหลัง
แกะกระเพชรตาเพชร
เอ้าเฮ้ย
แล้วก็
ก็เพชรโชว์ให้ไข่นะ
เออโอเค
นี่ตังทำการงอนั้นเนี่ยตัง
แต่ตัวเนี้ย
ไม่ได้งอมันออกมาเอง
ค่ะนี่เสร็จแล้วงอ
ตาผมเร็วจัง
งอนี่โหนอ่ะ
AR AR เก็บ ก็เพชรเปิดเร็วจัง
คุณต้องจ่ายให้ผมด้วยนะครับผมเปิดได้ถูก
นี่ยังโหนของแท้ เปิดด้วย
คุณรอเองเลย
งอมันเสียราคานะ
เอ้ยอย่าเพิ่งพิ
ก็รอเอามารออีกนึง อันนี้ก็วางเกลือก็เอามา ตุบ
เกลือวางไว้วาง
เรนโบว์อ่ะเอาตัวเนี้ย
โอ้ยก็แกะต่อสิอย่าเพิ่งใส่ซอง
ตัวเนี้ยพอ ตัวเนี้ย
วางไว้ก่อน โอ้ย
ดูถังมันงอเองเหรอ
ใช่มันงออยู่แล้ว
อ่ะฮะ
เอ อ
ใช
ใช่
ตาสปาตาของพองเหรอ
ใช่
ฟิวเอโน
อ่ะฮะ
เออเดี๋ยวขิงก็เข้ากล้อง
ไปตามเพชรเลย
ว้าว ตัวแรกก็ตัวนี้คือ ตัวที่สอง ตัวที่สามเป็นนี้ซ้ำ ตัวที่สี่ ตัวที่ห้านี้อันนี้ดี
ไม่รู้ ไปตามผมนะครับ
เอาเกลือวางไว้ไหน
ก็นี่
ไม่ใช่วางไว้ไหนเกลือนี่เหรอ15ใบมีของดีไหมนะ
เออ
อันนี้เปื่อยแล้วเหรอ
อุ้ย
มี
โอเค
ตัวเมื่อกี้ลองแข็งเลยอ่ะ
ของดีไหม เนี่ยเรนโบว์
ไปตาเพชร เอ๊ะโอ้ย
นี่อะไรอ่ะโอ้โห พี่ตังเปิดได้ดีจังอ่ะ
มี SAR ป่ะ เอ้าคุณเปิดของคุณ
มาตากองไปแล้ว
โอ้โห เกลือแน่เลย นะครับตัวแรก ตัวที่สอง
โอ้ยเปิดทีละซองสิ
ก็เปิดไว้ก่อนไง
ตัวที่สาม
ไม่ก็ให้กองเพชรด้วยไง
ที่ สี่ตัวที่ห้า
ว้าว
ว้าว
ตัวที่หกครับ โอ้
ไปใส่ฟอง
ย
กองเพชรหนึ่ง
EX ครับ EX
ครับผม ต้องใช้
ใส่ซอง
SAR เดี๋ยว ใส่ฟอง
ถ้าได้ SS อ่ะ SE อ่ะ
โอ้ยอย่าเพิ่งใส่ซองก็ได้
ต้องรีบใส่ฟองขอโทษอ่ะ
นี่มันเปิดได้แล้วก็ว่าอยู่อะไรเรียนรู้
มีตังเรนโบว์
เนี่ยเอาจะไปของคุณ
ตัวหน้าหมีเลย
เนี่ยวางไว้นี่ เนี่ย
ไม่วางเขา
อันเนี้ย
ค่อยใส่
อันนี้โหดไหม ก็ได้โหด เปิดรอด้วย
ตัวแรก ตัวที่สอง ตัวที่สาม ตัวที่สี่ตัวห้าเกลือ
อันนี้มันจะเกลือไหมนะ
โอ้ยก่อน
น่าจะเกลือเหมือนเดิมนะครับ ตัวที่หนึ่งครับ เอา ตัวที่สอง ตัวที่สาม ตัวที่สี่ ตัวที่ห้า
อ๋อ AR AR AR
อะไร เนี่ยพอตัวที่ห้า อ่ะพอฟังอันนี้หนไหม
ไม่
วางไว้นี่หรอ เกลือ
ซองสุดท้ายนะครับ
ฮะตัง
อ้าวเจ้าจากไหนอ่ะ
มาแกะของแกะ
ไม่ฉันจะแกะ
โอ้มีตัง
กู
เออผมเกลือ
เล่นรู้กันไหมเนี่ย
นี่นะครับทุกคน
เห็นเล่นเป็นเปล่า
เล่นเป็น ก็เหมือนอันที่ของปลอมไง
ไม่อันไม่เหมือนกัน
แล้วแต่มันไม่มีอันนี้เฉยๆเนี่ย
มัน
แต่ไม่มีลูกน้ำ
เออเราไม่มีการ์ดอันนั้นอ่ะ
แต่เรามีแต่สีเทาอ่ะ เนาะ
ตัวที่หนึ่ง
แต่ของเรามีแต่เนี่ยหนึ่งอัน
โอ้ยตังก็ต้องทำเสียงนั้นด้วยเหร
เกลือหมด
อย่ากวาดแล้วเกลือ
เกลือ
นี่ไงของเหลือมีแค่หนึ่งอัน มันก็ได้ของดีมาอยู่
โอเค รีวิวการ์ดทั้งหมดที่ได้มา
การโหดมีเนาะอยู่ด้วยครับ
ไม่รู้ว่ากำไรหรือขาดทุน
ขาดทุนแน่ ตัวนี้โหดแน่ของ
ไม่
ตัวละ5 บาทไง
ใช่ตัวละ5 บาทขีดนั้นแหละ
ตัวละ10 บาทไงอันนี้ดูอันนี้คือที่อาวุธใส่ เอาอาวุธใส่
เอามาให้หมดอ่ะ
จะดูอยู่
ดูอะไร
นี่ไงของอ่ะ ไอเทม
เอามาให้หมดดิไหม
จะดูไอเทมอยู่
ทองทอง
ได้16 อัน เกลืออยู่เลย
แล้วฝนจะเปิดคนเดียว
เกลือ ลงเอ
เอเอ
ของดี อ่ะมาดูของต่างกันเนี่ย
ตังเอามา
ของดีหมดแล้ว
เอามาตัง
นี่ฟัง
นี่ผมไม่รู้
ตรงล่าง
ก็วางไว้ตรงนี้ห่วย
ผมไม่รู้หมดนะ
โอ้ยของดีอยู่ ว่าตกทำไมเนี่ย อ๋อ อีโซเกอีลาลา อีโซเก
ASMR หน่อย
ไม่
ASMR ใส่ซอง นี่เอามา
ตัวนี้โหดสุด
เอาไม้มา
แพง ฮะอะไรนะไม่
เอาไม้มา
ว้าวติดลบ150
อันนี้ของ
เนี่ยผมได้ตัวนี้กับไอตัวไหนอะ ตัวนี้กับไอตัวไหน อันนี้ใส่ไหมเนี่ย
ใส่ดีใส่หมดเลย ตัวเขาก็ใส่
ผมได้ตัวนี้ด้วยตัวนี้โหดไหม ไม่โหด
แต่มันไม่รู้เป็นการยังไม่มีอะไร
อันนี้ แต่ผมไม่ได้ของดีเลยอ่ะ
อ้าวพวกคุณเก่งฝ่ายถึงได้สุ่มคนเดียวอ่ะ
อะไรก็ครูบอกจะให้ของผมด้วย
แค่สองการ์ดนะแต่คุณสุ่มหมดเลย
อ่ะสมุดเหรอ แล้วก็เปิด
มันจะเป็นหลังกล้อง
ใส่ถุงอ่ะ ล่างหนึ่งกับล่างสอง อันนี้คูณสอง อ้าว อะไร ตั้ง ถ้าทำอะไรเสร็จแล้วเล่นเกมรถไฟไหม ไม่มี
ทำความสะอาดบ้าน
เออแล้วถ้าทำปิดอะอะไรผมก็จะใส่ด้วย ก็จะใส่ได้ไง คือซอสทุกอันเหรอ ก็จะเอาหมดใช่ไหม
เอาเกือบหมดเลย ไม่ใส่
ถ้ามีคนดูอ่ะเยอะผมก็จะสั่งอะไรนะกล่องให้เหรอ มีกล่องเลย อ๋อ ก็ดี ก็ดีนะ ก็ดีนะ ก็ดี
โอ้ยหนวกหู
ไปล้างจานบ้าง เอ้ยผมไม่ล้าง
ทุกคนล้าง
อ๋อ หนูขอถูพื้นนะ
ไม่คุย
ตัวอะไร มันกูไม่ใส่หลังเนี่ย
เออว่ะทำแบบนี้
มันกูไม่แยกเป็นค่าไฟค่าอะไรเนี่ย
ก็มันเยอะอยู่
แต่กูขี้เกียจ
ไม่
มันเยอะเกิน
ไม่ ก็ จะทำคนเดียว เพิ่ม
กี่อัน
ไม่มีเงิน
ของเพิ่มกี่อัน โอเค เดี๋ยวฟ้าซื้อให้ไงให้คนดู
ฟองพอไหมครับ เนี่ยเปิดได้ไป80ใบ
จริงเหรอ
มา100
ร้อยอัน
ใช่ฟอง
พอไหมอ่ะ เออพออยู่
เหลือต้อง20ใบ
มีเยอะอยู่ เออ ร้านมันมี80อันเหรอเอ้ย80อันใช่ไหม
ใช่คำนวณละถ้าผมสั่ง ว่าเป็นไปมันก็เลย
ก็มันจะไม่พอ
ตอนนั้นผมสั่งของไว้ไปแต่บอกว่าเกลียดเฉยเพราะมันเยอะเกิน
กี่บาท
นี่มาถึง
200
ไฟมันเยอะเกิน
อ๋อ ตัวหมดแล้ว ไม่น่าเอาของเรา
หมดแล้วใช่ไหมจ๊ะ
ใช่
บอกแล้วมันเหลือ20ใบ ลองนับดูดิ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า
ไม่ต้องนับ
เหลืออีกแปดอัน
ลองช่วยทิ้งหน่อย บ๊ายบาย